วู้ สวัสดีครับพี่มา
คุณฤทธิ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะอ่าพอดีด็อกเตอร์รีเบคก้าค่ะ เมลมาบอกว่า flight จะ delay
ใช่
ถึงที่นี่ประมาณ
สี่ทุ่มกว่า
สี่ทุ่ม ใช่ใช่
อ่าฮะผมเช็คไฟแล้วพี่มา
โอเค ขอบคุณมากมากเลยค่ะ
<laughs> ครับ
พอดีพี่อ่านเมลเพิ่งเห็นเมลมาเดี๋ยวพี่จะตอบเข้าไปบอกโอ้ยพี่ให้ให้โกเด็ดละเนาะ
อือฮึ อือฮึ
ขอบคุณครับ
พี่มาอยากดูปลาช่อนป่ะ เดี๋ยว
ตกปลาอยู่อะ
ตกปลาอยู่เดี๋ยวผมกลับกล้องให้ดู เดี๋ยวนะ อยู่ไหนอะกลับกล้องก่อน เดี๋ยวกลับกล้องแป๊บนึง
เอาปลาไปฝากเอาปลาไปฝากดรรีเบคก้าด้วยนะ
<laughs> เนี่ยพี่มา
โอ้ปลาช่อน
เพิ่ง ใช่เพิ่งได้เมื่อกี้เนี่ย พี่มาพี่มาโทรมาปุ๊บผมได้ปลาเลย
โอ้โห สายงาน
<laughs> แล้วแล้วพี่มาก็จะลงใน YouTube ผมด้วยผมกำลังถ่ายกล้องเลยนะ <laughs> โอเคนะพี่มานะครับผม
ตอนสี่ทุ่มสิบแปดเนาะ
ครับผมพี่มาครับ
ครับขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ มันดันน้ำใส่อยู่สองสามรอบ
จักโลนะ
น่าจะเลยนะ ครับน่าจะมีโลหน่อย หนักอึ้งเลยเท่าเท่าวันนั้นเลย
เขาไอ้วันตรง
วันนั้น อ่าใช่ใช่ อือหือผมส่งนานลงคอเลยนะ หืม
ลึกเลยนี่
อืม คุ้มเลยตัวเดียวนั่งตีตั้งนาน
โลกว่า
น่าจะ อือหือ อืม คุ้มนะ
คม
<laughs> ตีตั้งนาน มันต้องใจเย็นนะพี่ไม่งั้น ต้องใจเย็นๆตื้อมัน
ใช่
เพราะมันดันน้ำผมเห็นมันดันน้ำใส่อุ้ย ผมเห็นมันดันน้ำใส่สองสามรอบ มันไม่เอา
ได้ใจเย็นเดี๋ยว เอง
ตัวแรกเลยเนี่ย
เหรอโอ้โห
ผมเออมันหลุด ผมเพิ่งวัดปลาติดเนี่ยแล้วนอกนั้นหลุดหมดเลย คุ้มละได้คลิปด้วย ฝากฝากกดติดตามด้วยนะพี่ ช่อง YouTube
ใช่
สวยงาม เพื่อนไม่รู้ไปถึงไหนแล้วไม่รู้